สวัสดีครับทุกท่าน โอ้โห ตอนนี้ ลมพายุแรงมากเลยนะครับ ฝนใกล้จะตกแล้วก็ รู้สึกว่ามีฝุ่นลอยตามอากาศด้วยนะครับ แล้วก็มีฟ้าคะนองนะครับ ใกล้จะตกแล้วด้วย เต็มที่นี่ดูดิ โอ้โห โปรดระวังฟืนไฟกันด้วยนะครับ ตอนนี้ ลมที่มากระทบเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะ เสียงสู้แบบแรงมากครับ ตอนเนี้ย ระวังลมด้วยนะครับ ต้นไม้ยังโยกขนาดนี้ดูดินั่นนั่นนั่นโอ้ย คนยังปลิวเลยตอนเนี้ย ดูเลยครับ แรงจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูหลังคาข้างบ้านกัน วันนั้นปลิวมา โอ้ นี่ก็โดนไปวันนั้นนะครับ ยังไม่หายดี มีฟ้าร้องด้วยนะครับ โปรดระวังลมกันด้วยนะครับลมกันโชกแรงครับ ที่ตอนนี้ตัวอำเภอสนามชัยนะครับ ตรงหน้าโลตัสนะฮะ นี่ครับ แรงจริงครับ มาวู่เลย